สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมุกนะคะ Pattarporn Thamsuwan นะคะ ในคลิปนี้ก็ยังคงเป็นเนื้อหาสาระความรู้แล้วค่ะ ไอเดียเกี่ยวกับการทำ LINE Official Account นะคะ ก็ในคลิปนี้มุกจะมาบอกนะคะ 10 ฟีเจอร์สุดยอดนะคะ ที่อยู่ใน LINE OA ที่สาวกคนทำธุรกิจนะคะ ต้องรู้เอาไว้เลยไม่ควรพลาดว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะคะ ที่ให้เราได้ทดลองใช้กันนะคะ สำหรับฟีเจอร์แรกนะคะของ LINE OA นะคะ ที่มีความน่าสนใจมากๆเลยนั่นก็คือ LINE OA นะคะ Greeting Message นะคะ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ LINE Greeting Message เนี่ยจะอยู่ตอนไหนนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่า LINE Greeting Message เนี่ยคือเหมือนเวลาที่เราไปออกบูธหรือเราให้ลูกค้าทำการ add friend นะคะใน LINE OA เข้ามานะคะ ก็คือมี at sign แล้วก็เป็นชื่อตามที่เราซื้อชื่อใน LINE Premium เอาไว้นะคะ ก็ลูกค้า add friend เรามาปุ๊บ เพิ่มเพื่อนเรามาปุ๊บ อย่างตัวอย่างประโยคนะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าตืดตืดตืดซึ่งในส่วนตรงนี้ค่ะ เราสามารถใส่ชื่อลูกค้า สามารถตั้งค่านะคะใส่ชื่อลูกค้าในข้อความต้อนรับนั้นได้นะคะ สามารถใส่ภาพประกอบเพื่อเพิ่มความน่าสนใจได้นะคะ แล้วก็สามารถให้คูปองนะคะ มอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเพิ่มเพื่อนมาใหม่ก็ได้นะคะ ในส่วนตรงนี้สามารถใส่ได้ทั้งในส่วนที่เป็นแบนเนอร์ภาพนิ่ง หรือว่าจะใส่เป็นวิดีโอในการกล่าวต้อนรับ อาจจะเป็นวิดีโอสั้นๆ แนะนำสินค้าหรือโปรโมชั่นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ฟีเจอร์ที่2นะคะ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ LINE ส่วนตัว LINE Open Chat นะคะ กับ LINE OA ต่างกันที่ LINE OA สามารถแชท1ต่อ1ได้นะคะ ก็เช่นสมมติว่าลูกค้าเพิ่มเรามาแอดมินเนี่ยสามารถตอบได้1ต่อ1เลยนะคะ แต่ว่าทีมหลังบ้านเนี่ยสามารถมีแอดมินได้ 20 คนเลยนะคะ 20 คนใครตอบก็ได้นะคะ ในระบบหลังบ้าน เราจะขึ้นชื่อว่าเอ๊ะคุณ A คุณ B คุณ C คุณ D เป็นคนตอบนะคะ แต่ว่าลูกค้าจะไม่ทราบเลยว่าแอดมินท่านไหนเป็นคนตอบ ทราบแต่เพียงว่าเป็นแอดมินแบรนด์นี้เท่านั้นนะคะในการตอบ ซึ่งในการที่เราจะคุยแชท1ต่อ1เนี่ยค่ะ เราสามารถติดแท็กให้กับลูกค้าแต่ละคนได้สูงสุดถึง 10 แท็กนะคะ เช่นสมมติว่าลูกค้าคนนี้เคยซื้อสินค้าไปแล้วนะคะ เราอาจจะคุยจบแชทแล้วเราก็ติดแท็กเอาไว้ว่าเป็นลูกค้าที่เคยซื้อสินค้านี้ไปแล้วนะคะ หรือจะเป็นลูกค้าที่มีความสนใจสินค้าชนิด A ชนิด B ชนิดไหนเป็นพิเศษนะคะ เราสร้างสินค้าเอาไว้ แล้วเวลาที่เรามีสินค้าชนิดนั้นๆที่จัดโปรโมชั่นหรือต้องการส่งเสริมการขายใน SKU นั้นๆที่เป็นพิเศษ เราสามารถติดแท็กลูกค้า ยิง ad ไป broadcast ไปเฉพาะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีความสนใจชนิดนั้นนะคะ เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าท่านอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องได้รับการรบกวน หรืออาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นข้อความนั้นก็เป็นไปได้นะคะ ไปดูฟีเจอร์ต่อมานะคะ ฟีเจอร์การส่ง rich message นะคะ การส่งภาพ rich message นะคะ ก็คือเป็นภาพแบนเนอร์ขนาดใหญ่นะคะ ที่กว้างเต็มจอแชทไลน์แบบนี้นะคะ ซึ่ง เราสามารถใส่ลิงก์นะคะ เช่นสมมติลูกค้ากดไปปุ๊บ สามารถลิงก์ไปที่ Facebook Instagram Twitter หรือ X หรือ Shopee หรือ Lazada หรือเว็บไซต์ของบริษัทเองก็ตามนะคะ ก็คือสามารถที่จะเชื่อมโยงไปยังหน้าลิงก์ที่เราต้องการให้ไปได้ หรือจะไปหน้าตะกร้าการขาย TikTok ต่างๆ ก็สามารถทำได้ค่ะ ก็ถือว่าถ้าหากผู้ประกอบการเองมี กราฟิกฝีมือดีนะคะ ที่สามารถออกแบบ artwork ได้ให้น่าสนใจก็อาจจะช่วยส่งเสริมการหรือว่ากระตุ้นการขายได้เป็นอย่างดีค่ะ ฟีเจอร์ต่อมาคือฟีเจอร์ Rich Message ที่เป็นวิดีโอนะคะ อันเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เป็น Rich Message อันนี้เป็น Rich Video นะคะ หลักการทำงานเดียวก็คล้ายกันกับ Rich Message นะคะ แต่ว่าการเล่นเนี่ยจะเป็นวิดีโอแล้วสามารถที่จะกดลิงก์เพื่อสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ หรือจะเป็นการแสดงผลเราส่งไปปุ๊บลูกค้าที่ add friend มาใหม่ก็จะเห็นวิดีโอเนี้ยก็ถือว่าจะเล่นอัตโนมัติเมื่อลูกค้าเนี่ยเข้ามาในแชทเลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์หรือฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆค่ะ ฟีเจอร์ต่อมานะคะ ฟีเจอร์ของ Rich Menu นะคะ Rich Menu หลายท่านคงจะเคยเห็นนะคะ สมมติว่านี่เป็นหน้าโทรศัพท์เต็มๆนะคะประมาณ1ใน3ของโทรศัพท์ด้านล่างเนี่ย ตรงนี้นะคะ พอกดเมนูปุ๊บก็จะเด้งมา หลายคนที่บอกว่า เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงนะคะ ในเนี้ย จะแบ่งเป็น2ท่อนใหญ่นะคะ2ท่อนตึ๊ดตึ๊ดซึ่งใน2ท่อนเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็น6ตารางได้นะคะ ตารางกล่องที่1กล่องที่2กล่องที่3กล่องที่4กล่องที่5และกล่องที่6แต่ว่าในรูปตัวอย่างเนี้ยแบ่งตั้งค่าออกเป็น4กล่อง น่าจะ4กล่องนะคะ คือกดตรงไหนก็ได้ในท่อนนี้ แล้วก็จะลิงก์ไปยังเว็บไซต์หรือลิงก์ที่ผู้ประกอบการได้ตั้งค่าเอาไว้นะคะ Special Offer นะคะ หรือว่าจะเป็น Reward นะคะ หรือว่าจะค้นหาร้านค้าใกล้ตัวคุณนะคะ ค่ะ ฟีเจอร์ต่อมา ฟีเจอร์ที่ 7 นะคะ ก็คือการ Auto Reply นะคะ การ Auto Reply ก็คือเช่นสมมุติว่าการที่เรา เพิ่มเพื่อนกับลูกค้าไปในวันหยุด ในวันที่เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์ หรืออาจจะเป็นช่วงที่ร้านค้า พนักงานหยุด แอดมินหยุดนะคะ ก็สามารถติดต่อสื่อสาร แล้วก็ยังดำเนินการธุรกิจการค้ากับลูกค้าได้นะคะ เพียงมีข้อความ Auto Reply นะคะ เช่นสมมติว่า ลูกค้าทักมาว่าสนใจโดนัทครับ ในส่วนที่เป็นแอดมินนะคะ ที่ได้ตั้ง Auto Reply ว่าสวัสดีค่ะลูกค้าขณะนี้เป็นเวลานอกทำการของ ร้านค้านะคะ ก็ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยที่เว็บไซต์นี้ตึ๊บ ลูกค้า ถ้าสมมุติว่าลูกค้าไม่อยากรอในการพูดคุยกับแอดมินก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อสินค้าได้ในตามลิงก์ที่ปรากฏดังด้านหน้านะคะหลักการทำงานของ Auto Reply นะคะคือทางทีมเหล่าแอดมินเองเนี่ยก็จะต้องมีความ เก็บข้อมูล Data หลังบ้านว่า เอ๊ะ ลูกค้าชอบถามว่าอะไร เช่น สวัสดีครับ ราคาครับ โปรโมชั่นตอนนี้มีอะไรบ้างครับ กี่วันส่งของครับ การรับประกันครับ อันนี้ก็จะต้องเป็น keyword สั้นๆที่ คาดการณ์ว่าลูกค้าน่าจะพิมพ์เข้ามาแล้วสอบถามเราเป็นประจำนะคะ ซึ่ง หลักการทำงานของ AI ก็คือถ้าลูกค้าพิมพ์มาตรงกับ keyword ที่เราพิมพ์เอาไว้ ถูกต้องนะ ตรงกันเป๊ะๆเนี่ย ข้อความ Auto Reply ก็จะกลับเข้ามาเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะช่วยได้ ในส่วนหนึ่งนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะต้องให้แอดมินช่วยในการประสานงานและติดตามนะคะ ฟีเจอร์ต่อมานะคะก็คือฟีเจอร์ที่ 9 นะคะ ฟีเจอร์ที่ 8 ค่ะขอโทษทีค่ะฟีเจอร์ที่ 8 ก็คือคูปองนะคะ ก็เราสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ช่วยในการกระตุ้นยอดขายนะคะในการจัดโปรโมชั่นในการลดราคานะคะหรือว่าการจัดกิจกรรมแลกเป็นของขวัญนะคะเช่นสมมติว่าอ่ะลูกค้าได้สั่งซื้อสินค้านี้ไปเมื่อ add friend เรามานะคะเราอาจจะให้คูปองนะ gift voucher 20 บาท ขั้นต่ำนะคะใช้ voucher นี้เพียงซื้อสินค้าราคา 300 บาท แล้วได้รับส่วนลดอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์นะคะที่ลูกค้าถ้าหากสมมติว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องซื้อมีความสนใจสินค้าของเราอยู่แล้ว เขาก็อาจจะเพิ่มการตัดสินใจโอกาสในการตัดสินใจซื้อสินค้าเพิ่มนะคะเพื่อใช้คูปอง 20 บาทส่วนลดเนี่ยให้หมดไปนะคะ ต่อมาคือแคมเปญ Reward Card นะคะ อันนี้น่าจะมีความคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเคยกันอยู่นะคะ ตามร้านอาหารต่างๆนะคะที่ เช่นหลักการเดียวกันกับร้านชานมไข่มุกเลยค่ะ คือซื้อแก้วที่1สะสม Reward 1 ดวง 2 ดวง 3 ดวง จนกระทั่งครบ 9 ดวงนะ ครั้งที่ 10 นี้ก็คือได้ ฟรีโดนัทไปเลย 1 ชิ้นมูลค่า 45 บาทค่ะซึ่งก็มีหลักการการนำมาประยุกต์ใช้การใช้งานหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นซื้อครั้งที่ 1 หรือซื้อครบยอด 500 บาท 300 บาท แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แล้วแต่ทางผู้ประกอบการนะคะ ก็ คำนวณต้นทุน คำนวณผลกำไรนะคะ นำมาปรับประยุกต์ใช้ได้นะคะ แล้วก็ฟีเจอร์สุดท้ายก็คือฟีเจอร์ที่ 10 คือหน้า Account Page นะคะ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่คล้ายๆกับอยู่ในหน้าโปรไฟล์ของ LINE OA นะคะ ที่จะคอยแสดงข้อมูลธุรกิจนะคะ อย่างรายละเอียดสินค้ารายละเอียดของบริการเวลาทำการปิดเปิดนะคะ ลิงก์เว็บไซต์นะคะ หรือการแสดงคอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง เป็นวิดีโอเป็น text เป็น message หรือว่า ข้อมูลต่างๆที่เราต้องการนำเสนอให้กับลูกค้าทราบค่ะ ก็ทั้งหมดนี้เป็น 10 Features นะคะที่ สามารถช่วยกระตุ้น ส่งเสริมการขายให้ได้กับทุกประเภทของธุรกิจเลยค่ะ หลังจากเราดูฟีเจอร์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันเพิ่มอีกนิดนึงนะคะว่า Line OA เนี่ยเขาไม่ได้มีประเภทเดียวนะคะ Line OA เนี่ยเขามีประเภทของ Official เนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ประเภท แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ที่เรามักจะเห็นกันคุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับกลุ่ม SME หรือผู้เริ่มนะคะ ก็จะเป็นตัวบัญชีทั่วไปนะคะ หรือว่าเป็นบัญชีรับรองที่เป็นโล่สีเทานะคะ ก็ถ้าสมมติว่าเราเกิดสมัครในวันนี้เลยปุ๊บนะคะ เราก็จะเป็นบัญชีทั่วไปที่มีโล่สีน้ำเงิน เอ้ยโล่สีเทาเลย แต่ถ้าสมมติว่าเราส่งเอกสารยื่นยืนยันรายละเอียดข้อมูลบัญชีต่างๆ เราก็จะกลายเป็นสีน้ำเงิน แต่ในส่วนตรงนี้ค่ะจะมีค่าใช้จ่าย ในการรับรองอยู่ที่ประมาณ 888 บาทนะคะ ในขณะที่บัญชีพรีเมียมเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นในส่วนที่เป็นของร้านค้า Official แบรนด์ใหญ่นะคะที่จะต้องจัดเป็นบริษัท แล้วก็มีการส่งเอกสารการดำเนินกิจการบริษัทเป็นส่วนใหญ่นะคะ นอกจากนี้นะคะในการสมัคร Line OA เนี่ย ในครั้งแรกที่เราสมัครเนี่ยเราก็จะได้ ID แบบสุ่มมาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าที่เราเห็นกันทั่วไปร้านค้าส่วนใหญ่เขามักจะซื้อเป็น Premium ID นะคะเพื่อที่จะให้ลูกค้าสามารถกด search ได้อย่างง่ายๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปเรียนกันในคลิปต่อไปนะคะก็สามารถทำได้แต่ว่าจะในเรื่องของการใช้งาน Premium ID เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ปีละประมาณ 444 บาทนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ราคามีความ อัปเดตกันนิดนึงนะคะ ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ แล้วก็สามารถสมัคร Premium ID นะคะ ได้ที่ manager.line.biz นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ให้ทุกคนรู้จัก Overview สำหรับ Line OA คืออะไรนะคะ Line OA ต่างจาก Line Open Chat Line Group Line ธรรมดาที่เราใช้งานกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะคะ เราจะไปทำการรู้จักและสมัคร Line OA กันนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะที่ให้การรับชมและติดตาม วันนี้ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ